สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวาโยชวนชิมค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะก็คือเมนูแกงหมูนะคะ เป็นแกงหมูพื้นบ้านของภาคตะวันออกหรือจังหวัดระยองค่ะ กินอีกแล้วกินบ่อยแบบไม่เบื่อค่ะ แล้วก็แนมด้วยปลาสลิดนะคะ แล้วก็ไข่เค็มไชยาค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ เดี๋ยวตักข้าวกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ข้าวร้อนๆ แค่นี้แหละ พอละ ระยองแท้ก็ จะต้อง เหยาะน้ำปลาหน่อยค่ะ อืม เนื้อแกงมันเข้ากันมาก อันนี้ปลาสลิดคุณเยิ้มให้มานะคะ ให้มาทอดแต่ให้พี่วายโยตัวหนึ่งแต่มาโชว์แบบให้น่ากินค่ะ น่ากินมาก ไข่เค็มไชยาซื้อมาจากเอ่อ ซุปเปอร์ชิปค่ะ มันได้ที่เวลาต้มพอดี มันเป็นไงฮะ มันไม่ค่อยเค็ม แกงหมูก็อืมไม่ต้องสืบ อร่อยอยู่แล้วนะคะ วันนี้แกงเยอะ ให้เด็กๆกินด้วย ขอเริ่มจาก การกินปลาสลิดก่อนนะคะ โห มันใช่เลย อืม ฟินมากค่ะ นั่นคือ ดูที่ราคาที่แพ็คนะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ตกตกตัวเกือบห้าสิบบาท ก็โอเคนะคะ ไม่ค่อยเค็มมาก แต่ว่าพี่วายโยเนี่ยจะชอบแบบปลาสลิดที่มันเนื้ออุ้มๆอ่ะ แบบตัวอ้วนๆอย่างเงี้ย พี่วายโยชอบ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกินแกงเลย แกงหมู วันนี้ทำเผ็ดหน่อย กินหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปให้เด็กๆด้วยเนี่ย ให้เขากินกับผักคู่ปลาสลิด ที่เหลือก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้ อืม เยี่ยม อืม ไข่เค็มไชยา ว้าย น้ำกระทุ แยกแกงอร่อย อืม อร่อยค่ะไม่เค็ม ไข่เค็มบางเจ้าก็เค็มมาก เค็มแบบไม่น่าให้อภัยอะค่ะ อืม ก็ตอนแรกก็จะไม่อัดคลิปหรอกค่ะ เพราะว่า ทำกินบ่อยเนาะแกงอะ แต่ว่า อ่ะอัดไปเถอะ แกงเหงา อืม อืม ปลาสลิดกินร้อนๆอร่อยมาก จริงๆแล้วนะ ไม่ต้องอะไรมากนะ ข้าวสวยร้อนเนี่ย กับปลาสลิดตัวหนึ่งเนี่ย ก็ได้แล้ว ตักแกง วันนี้ก็ยังใส่หน่อไม้ไปอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าหน่อไม้ยังมีเหลือ แต่ราดเลยดีกว่า มันไม่เห็นจานข้าว มันไม่เลิศ ราดแบบฉ่ำๆ อืม เดี๋ยวซูมเข้ามา นั่นแหละ คือความชัดเจนนะฮะ อืม นั่นแหละคือ แกงราดข้าวสมชื่อ อืม อืม มันชื่นใจจริงๆ อืม อร่อย ได้แรง อืม กินค่ะ เวลาแกงนะคะ พี่จะใส่มะเขือแบบว่า ขั้นตอนสุดท้ายเลย คือไม่ชอบให้มะเขือเละมาก เวลาเละมากแล้วมันไม่อร่อย มันไม่ใช่แกงเขียวหวานหรืออะไรพวกนี้ที่ต้องมะเขือต้องเละมาก ไม่เค็มนะครับปลาสลิด อืม อืม ชื่นใจ เนี่ยวางแผนไว้นะคะ ซื้อหมูมาแล้ว จะทำหมูแดดเดียว ภูเก็ตฝนตกสามวันค่ะ ตกหนักมาสามวันแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง เดี๋ยววันไหนแบบแต่ดีๆจะทำค่ะ ให้ฝนมันหยุดก่อน ตอนนี้ภูเก็ตนะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ เพราะว่า สามวันที่ผ่านมานะคะ มีผู้ติดเชื้อหนึ่งคน แล้วอีกวันหนึ่งก็ไม่มี เมื่อวานวันนี้ก็ไม่มีอีกค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ อร่อย คำใหญ่ไหมเนี่ย ชื่นใจ ตอนนี้นะคะ อารมณ์คือแบบ บางวันตื่นมาเบื่อค่ะ ไม่ได้เหงานะคะ เบื่อ แต่ก็ปรับฟิลได้ค่ะ เบื่อก็จะหาอะไรทำ จะได้ไม่เครียด ตอนนี้นะคะ ใจที่กลัวคือ กลัวภูเก็ตจะปิดอีกเดือนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นปิดจริงๆก็ต้องอยู่ต่อค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เหลืออีกคำหนึ่ง ชื่นใจมาก อิ่มไปอีกมื้อหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ก็ ช่วงนี้อาจจะดูอะไรซ้ำๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศในห้องไปก่อนค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ลูกอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้กินข้าวกับใครมากนะคะ เพราะว่า ทุกคนเขาก็ safe กันหมด พี่วาโยก็ safe ค่ะนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิด อ่า ก็พยายามจะ ทำเมนูใหม่ๆมานะคะ แล้วก็ มาทำให้แบบ อยากทำสร้างอะไรใหม่ๆแต่บางทีมันทำออกไปไหนไม่ได้ก็ได้ได้แค่อยู่แค่ในห้องนี่แหละค่ะเพราะที่ที่พี่วายโยเนี่ยอยู่เนี่ยมันเป็นหอพักตอนนี้นักแสดงหลายๆคนก็กลับภูมิลำเนำเดิมกันบ้างแล้วนะคะเอ่อจะไปนั่งกินร้านอาหารตอนนี้ก็กินไม่ได้ก็คือก็นะ เอ่อคงจะอีกไม่นานแหละทุกอย่างอาจจะคลี่คลายโอเคนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ